นะครับพอดีเจอคุณอาเขาไปเช่ามาเช่าต่อเพื่อนมาเหรอ
เช่าต่อเซียนพระแถวบ้านอ่ะเขาเป็น ไอ้พวกกันอยู่ข้างในก็เอามา
อ๋อ
เหมือนคนเช่ามาอีกทีนึงเขาเอา
แล้วก็ต่อ
เขาเช่าจากวัดมาเท่าไหร่ตอนนั้นกี่บาทเอาสามนี่คือ
มาที่ 300
300
300นี่ฮะเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่นะฮะตอนคุณอาเขาเช่ามาจากวัดเนี่ย300 บาท แล้ว คุณอาไม่ได้เช่าจากวัดมีคนไปเช่ามา
ไม่ได้เช่าจากวัดมีคนไปเช่ามาเพราะผมมัน
เขาเช่าทีนึงประมาณ20-30 องค์อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วเราก็มาเช่าต่อ
เช่าต่อเขา
ทำไมไม่ไปเช่าเองที่วัดอ่ะ
ก็ สมัยนั้นมันผมขายของอยู่ไง
อ๋อก็เลยเช่าต่อ
ไม่มีเวลาใช่
เช่าตอนปี31นี่เลยไหม หรือว่าเช่าหลังจากนั้นจำได้ไหม
ปี 33มั้ง
อ๋อโอเคเพราะมีเวลา2 ปีก็คือเขาเช่าออกจากวัด300แล้วเขาเก็บไว้2 ปีมาขายคุณอา
ครับ ครับ
500แล้ววันนี้คุณอาจะขายผมเท่าไหร่
ถามนวลเจ้าของ
เจ้าของเอาเจ้าของอยู่นี่เจ้าของเลย
เจ้าของก็นวล ให้เขาแล้ว
เท่าไหร่ครับ
แต่แรกผมตั้งไว้38นะ
อย่างนี้ได้ไหม300,000ได้ไหม
คง
ทำไมงั้นนี่เช่านี่เขาเช่ามา500นะฮะ ผมให้น้องเขา300,000โอเคเนาะ เนี่ยตอบแบบง่ายๆเลยเนี่ยทำคลิปด้วยจะได้หรืออยากออกกล้องได้นะถ้าจะเอากล้องมาอยู่ตรงนี้
ไม่ เป็นไรครับ
ไม่ออกกล้องนะ
ครับไม่ไหว ยังขอเก็บไว้ก่อนนะครับ
โอ้เป็นไง เช่า500ให้300,000ยังไม่ขายเลยดูดิ แล้วเอาเท่าไหร่ไม่เป็นไรผมอยากแค่อยากจะทำคลิปให้คนเห็นด้วยแล้วราคาพูดตรงอยากจะ ไม่ให้ถึงราคาเนี้ยเอาเท่าไหร่
ในใจผมเลยนะ360,000นะ
วันก่อนก็ตีผม360,000ป่ะ
ไม่ผมให้
ที่คุยกัน
338,000แต่ว่าไม่ได้ตอบผมตอนโทรไม่ได้คุยกันครับ
ไม่ได้คุยกันนะยังไม่ได้คุยตัวเลขนะโอเค พอดีเพิ่งมาเห็นพระแล้วก็เลยลองคุยกับเขาดู320,000แล้วกันเนาะ อันนี้แบบตรงๆเลย ก็เจ้าของ500นะเลี่ยมทองมาตอนนั้นก็น่าจะมาสัก 4,000 มั้งพอเลี่ยมเก่านี้น่าจะมา 4,000 แต่วันนี้อาจจะทองแกะขายได้มาสัก 7-8,000
หมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่าเหรอ
ครับ
ไม่จริงหรอกถ้าหมื่นกว่าทอง
2 สลึงกว่าครับไปเกือบ2 สลึง
โอ้โหนี่จำทองได้เหรอเนี่ยตอนนั้นเลี่ยมทองมากี่บาท เลี่ยมทองมากี่พัน
3,000 กว่า
3,000 กว่า 3,000 กว่านี่ปีไหนอ่ะปี4กว่าละ ปี4กว่าละทองบาทหนึ่งครับ
ไม่น่าใช่ จะ3 กว่าอยู่เลย ได้มาผมไปเลี่ยมเลย
ตอนปี4กว่าทองบาทหนึ่งน่าจะ 4-5,000 อันนี้ 6,000 กว่าละถ้าสองสลึงใช่ไหมฮะ
2 สลึงมัน
อ๋อมันมีค่าแรงลืมไปมีค่าแรงมีค่าแรง
เขา 2 สลึงกว่า
โอเค งั้นเดี๋ยวแงะทองออกไปลดไป 20,000
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
เอาแล้วแต่เขาโอเค
แล้วแต่เขา
พ่อโยนให้ลูกอย่างเดียวเลยว่าแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาอันนี้ 320,000แล้วกันรวมกรอบไป
แล้วแต่เขา
ผมแค่อยากเช่าแล้วก็ทำคลิปสนุกดี เนาะ 320,000
ผมขอ 350,000เลย
330,000แล้วกันอ่ะง่ายๆเลขสวยๆคือผมแค่อยากให้เผยแพร่ว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญใหม่นะ นี่เป็นเหรียญใหม่ หลังปี 2500 เนี่ยเขาเรียกว่าในปี 2533 เนี่ยเป็นเหรียญที่แพงที่สุดเลยนะ ในบรรดาพระทั้งหมดเลยนะครับของเหรียญ ปัจจุบันเนี่ย เป็นเหรียญเนื้อเงินที่หลังปี 2530 ที่แพงที่สุดเนี่ยคือเหรียญนี้นะ อ๋อมีเปิดโลกอีกอันหนึ่งแต่เป็นของหลวงปู่ดูทั้งคู่
ตอนโลแพงกว่า
นั่งบัว
นางบัวนางบัว
นั่งบัวแถวนั้นเรียกนั่งบัวเปิดโลกตอนนั้นมีไหม
หลวงปู่ทวดนางบัว
มีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่
แล้วตอนนั้นราคาเดียวกันไหม
ผมไม่แพงกว่า
อ๋อเปิดโลกแพงกว่า
แพงกว่า
กี่ร้อย
หลายตังค์
นั่นน่าจะ1,000เนาะ
หมื่นกว่า
ไม่ใช่ตอนนั้นสิตอนที่เช่า500อ่ะ
ผมไม่ได้เอาอีกแล้วไม่รู้
ไม่ได้สนใจโอเค
ไม่ได้สนใจ
แต่วันนี้เปิดโลกแพงกว่าเหรียญนี้แต่ถ้าเป็นทองคำอันนี้แพงกว่านะ
เลี้ยงกว่า
ถ้านี้เป็นทองคำแพงกว่าเปิดโลกนะ
ก็ไม่ทราบอีก
บอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเผื่อมีหลงที่บ้านซื้อตอนนั้นสัก1,000ใช่ไหม
ยาก
ไม่มีหลงเลย
โอเคอันนั้นอันนี้ 330,000 นะ ไหนๆก็ไหนๆละผมง่ายๆ เนาะ โอเคนะ
ไม่ ได้นะพี่
หนูนี่อยากให้เห็นหน้ายังใจแข็งมากเลยดูดิ
ไม่ได้จริง
เท่าไหร่สุดท้ายสุดท้ายเท่าไหร่สุดท้าย
อยากจะเก็บ ก็อย่างที่บอกพี่350,000
จริงเหรอ
ถ้าเกิดไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน
โอ้แล้วมีอย่างอื่นไหมดูปุดพ่อกันดีกว่ามาดูพ่อกันเห็นบอกมีพ่อกัน
พระไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เดี๋ยวดูหน่อย
ผมอยากให้ดูอันนี้มา
มาโอ้โหเพียบเลยทีนี้ตอนแรกนึกว่ามีองค์เดียวนะมาเพียบเลย เนี่ยเล่นไปเล่นมาดูสิ หลวงพ่อกันกับหลวงปู่ดูหลวงปู่ดูแพงกว่าพ่อกันไปแล้วอ่ะ
ประกันแพงกว่า
ไม่แพงกว่าสวย
โอ้
อันนี้ต่อให้สวยแชมป์เลยนะมาเจอกับเหรียญนี้นะ อย่างนี้ยังขายง่ายกว่าเลยดีกว่าอีก
แต่เหรียญทองแดงกับเหรียญเงิน
โอเคได้ทองแดงครับอันนี้ไม่มีเหรียญเงินนะ โอเคอันนี้คุยกันแบบสนุกนะครับ โอ้โหเหลือแต่ลูกกระตาโอเคแท้เก็บไว้ก่อน มาดูนี่ก่อนนะ
แล้วก็มีองค์ ให้ดู
สมเด็จไม่ได้นะสมเด็จไม่ผ่านไม่ผ่าน
อันนี้เก็บนะครับ
ไม่ผ่าน ปากน้ำไม่น่าจะแท้นะ ไม่แท้โอ้โหต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย ทั้งพวงเลยอ่ะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยชุดนี้ต้องเปลี่ยนผ้าใหม่หาผ้าใหม่ๆมาใส่
ครับ
อันนี้ ไม่เก่า
ไม่เก่า
ไม่เก่า อันนี้ถ้ากับสรุปเท่าไหร่ครับ
ก็ได้350,000
350,000นะโอเคเห็นไหมครับ
เอ๊ะฝากดู
มาฝากดูอีกอันนี้แท้เนี่ยให้พ่อห้อยแทนเลยเหรียญนี้หลวงพ่ออีวัดสัตหีบแท้แน่แต่เขายังไม่ค่อยนิยมมากเนี่ยให้พ่อห้อยแทนเลยเนี่ย พ่อมีเยอะเลยนี่พ่อให้
เดี๋ยว
พ่อนี่ให้ลูกเท่าไหร่เนี่ยขายลูกไปเท่าไหร่เนี่ย
เปลี่ยนให้ ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ให้ฟรีด้วยเหรอ
ให้
ให้ฟรีด้วย
ผมให้ตั้งแต่ตอนผมอยู่ม.นะครับ
โอ้โหนี่แปลว่าลูกกำไร 350,000นะพ่อไม่ได้กำไรเลยขาดทุนด้วย
ขาดทุน
ขาดทุนด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยว
แต่ลูกอะครับลูก
ลูกนะโอเครักลูกนะเท่ากับ
ยังไงก็ต้องส่งเสริมอยู่แล้ว
ถูกแล้วล่ะอันนี้ 350,000ฮะเช่ามา500นะครับเลี่ยมทองไปเท่าไหร่นะ 3,000 เลี่ยมทอง
3,500
3,500 เท่ากับทุน 4,000
3,500 3,600อ่ะเขา
3,600นะทุน 3,600บวกกับเหรียญอีก500เป็น 4,100ขายผมมาเท่าไหร่ พูดอีกทีนึง
350,000
350,000นะฮะโอ้โหอยากให้เห็นหน้าตาเจ้าของพระนะโหดร้ายมากโอเคเดี๋ยวตังค์ให้ 350,000อ่ะโอนตังไปโอเคครับ